มีสื่ออีกอันนึงครับที่น่าสนใจมากๆ และปรับใช้ได้ทุกรายวิชา โดยเฉพาะรายวิชาใดที่ต้องการเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ให้กับนักเรียนห้ามพลาดนะครับ learningapp.org เว็บไซต์ดีๆ ที่ครูทั่วจักรวาลต้องรู้จักและนำไปใช้ประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ตอนนี้ได้สมัครเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ learningapp.org และได้สร้างสื่อเกมการสอนกันหรือยังครับ ถ้ายังแนะนำให้สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผม ในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้สื่ออันหนึ่งครับที่ชื่อว่า Group Assignment ซึ่งสามารถปรับใช้ได้ทุกรายวิชาตามที่บอกไปนะครับ เพียงแค่ใส่เนื้อหา และบอกเลยนะครับว่าสื่ออันนี้ช่วยเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้วิธีการสร้างกัน สร้างแล้วเป็นยังไง สร้างเสร็จแล้วนำไปใช้แบบไหน ทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามกันก่อนครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาที่ learningapp.org แล้วก็กด create app นะครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่อันที่ 2 นะครับ group assignment เมื่อกดแล้วนะครับเราลองมาดูตัวอย่างกันสักนิดนึงเพียงแต่ว่าตัวอย่างเนี่ยเป็นภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็จะลองลาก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 ให้เห็นว่ามันมีวิธีการสร้างในรูปแบบไหนได้บ้าง แบบแรกเลยนะครับก็คือมีรูปภาพอยู่ 2 ฝั่งนะครับ แล้วก็มีคำขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ลากไปใส่นะครับ ซึ่งตรงนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นแบบเทคแล้วก็เป็นแบบรูปภาพด้วย ขออนุญาตลองในลักษณะแบบนี้ให้เห็นนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มส่งนะครับ ถ้าถูกก็จะขึ้นเป็นสีเขียว ถ้าเกิดผิดจะเป็นสีแดงในลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นไอเดียที่1นะครับ ไอเดียที่ 2 มีเป็น 6 กลุ่ม 6 กลุ่มแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมอีกอันนึงนะครับ แต่เชื่อว่าเวลาลากไปวางแล้วที่เดาเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรถูกนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับนะโอเค ยังอุตส่าห์ถูกตั้ง 3 อันนะครับผมโอเค นี่เป็นไอเดียที่2นะครับ เห็นแล้วนะครับว่าแบบที่ 1 กับแบบที่ 2 นั้นต่างกันนะครับ แบบที่ 3 เลยก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้มีภาพอยู่ 4 ภาพ แล้วก็จะลากไปใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับโอเคค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับ แล้วก็กด submit ปรากฏว่าไม่ถูกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับที่ให้เห็นว่าการใช้นะครับรูปแบบของ Group Assignment เนี่ยแบบจัดประเภทจัดหมวดหมู่จัดกลุ่มต่างๆเนี่ยนำไปปรับใช้ในลักษณะไหนได้บ้าง ต่อไปเราไปสร้างกันครับ หลังจากที่เราได้ดูไอเดียเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทดลองสร้างกันนะครับ โดยกดไปที่ปุ่มเดียวกันในทุกๆอันทุกๆสื่อเลยนะครับ นั่นก็คือ create new app นะครับ กดคลิกเลย เมื่อกดคลิกแล้วนะครับ ก็จะเจอในส่วนของ App Title ก็จะใส่ชื่อของสื่อนี้ลงไปนะครับ ในที่นี้ผมจะใส่เป็น TDS Group Game นะครับ ตรงนี้ผมจะใส่เป็น TDS Game นะครับ ค่าตั้งต้นจะมี 2 กลุ่มนะครับ ซึ่งในแต่ละกลุ่มเนี่ย ก็จะสามารถทำเป็น Text ก็ได้ หรือเป็น Image ก็ได้ อยากลองแบบไหนก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มต้นง่ายๆแบบ Text ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะลองใส่คำว่า ผลไม้นะครับ ขออนุญาตเป็นในลักษณะแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็คือ จัดกลุ่มนะครับ หรือว่าสร้างเกมนะครับ เพื่อจัดกลุ่มจัดประเภทเกี่ยวกับผลไม้และผักนะครับ กลุ่มที่ 2 ผมจะพิมพ์เป็นผักตรงนี้นะครับ group background ตอนนี้เป็น text อยู่นะครับ หลังจากที่เราใส่ background เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่จะต้องมีก็คือ element หรือว่าองค์ประกอบต่างๆนะครับ ที่เป็นตัวเลือกนะครับ ที่เราจะลากวางเข้าไปในกลุ่มนั้นๆ ผมจะเริ่มต้นง่ายๆแบบนี้นะครับโอเค อันนี้เป็นแตงโมนะครับ แล้วก็ add เพิ่มนะครับ เอาเป็นแอปเปิล เอาเป็น มะม่วงนะครับ สัก 4 อันก็แล้วกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นอะไรดีครับ เป็น กล้วยนะครับโอเค ในลักษณะแบบนี้
A few moments later.
ในส่วนของผักนะครับ ผมก็จะใส่มีแตงกวา มีมะระ มีกระเพรา มีมะเขือเทศในลักษณะแบบนี้นะครับ สรุปคือเราสร้าง 2 กลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มของผลไม้นะครับ แล้วก็กลุ่มของผักในลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดเราอยากเพิ่ม เดี๋ยวเราจะดูกันต่อนะครับ ว่าเราจะเพิ่มกลุ่ม หรือเราจะเพิ่มกลุ่มยังไงนะครับ ได้แบบนี้แล้วการตั้งค่าผมขออนุญาตไม่ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ การตั้งค่าเพิ่มเติมก็จะมีการแสดงผลของการ์ด แล้วก็มีเกี่ยวกับการสุ่มการ์ดนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะไม่มีการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เสร็จแบบนี้แล้วเราจะกด finish editing นะครับ and show preview นะครับ ด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคนะครับ เกมก็จะปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ แยกเป็น 2 กลุ่มนะครับ มีผักแล้วก็ผลไม้ อันนี้เป็นแตงโม แตงกวา กล้วยนะครับ มะม่วงนะครับ กะเพรา แอปเปิ้ล มะเขือเทศ มะระนะครับ กด นี่เลยนะครับ ก็จะถูกหมดในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็เป็น 1 ไอเดียง่ายๆ ต่อไปถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มกลุ่มหรือว่าเพิ่มกลุ่มทำยังไงไปดูครับ เราก็จะกด edit again นะครับ กดคลิกในลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดเราอยากเพิ่มกลุ่มเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าเพิ่มกลุ่มเพิ่มเติมเนี่ย เราก็จะกดไปที่คำว่า add another group นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะแทรก background ขึ้นมาเป็นสัตว์กันแล้วกันนะครับ ตรงนี้จะลอง search ดูนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า animal นะครับ โอเคนะครับ แล้วกด enter จะใช้เป็นรูปนกก็แล้วกันนะครับ แล้วกด use this ตรงนี้นะครับ ตอนนี้สังเกตดูว่าเรามีกลุ่มขึ้นมาเพิ่มแล้วนะครับ add เพิ่มตรงนี้นะครับ สัก 3 อันก็ได้นะครับ จะลองอันนึงเป็นรูปภาพก็แล้วกันนะครับ ใช้อันที่มีอยู่ได้ไหมนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราเคยเลือกแล้วมันก็จะปรากฏขึ้นมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆ อันนี้ผมจะลองพิมพ์ใส่นะครับ เป็นสุนัข แล้วก็ลองตั้งค่าเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ให้แสดงการ์ดทั้งหมดได้ไหมโอเคนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่มกลุ่มขึ้นมาอีก 1 อันนะครับ เป็นเกี่ยวกับสัตว์นะครับ แล้วก็มีที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 อัน แล้วก็มีการตั้งค่าเพิ่มเติมเล็กน้อย ลองกด Finish นะครับ แล้วก็ดู Preview ตัวอย่างนะครับ ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ แอปเปิลแตงโมนะครับ สุนัขอันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค มะม่วงนะครับ อ๋อ ก็จะแบ่งเป็น 3 คอลัมน์แบบนี้ ลองกด save เย้นะครับ ถูกต้องนะครับผม ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะกด Save App ได้เลยครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้เกมของเราไปใช้แล้ว ถามว่าเกมทั้งหมดหรือว่าสื่อทั้งหมดอยู่ตรงไหนก็จะอยู่ที่ My Stuff ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถกดเข้าไปเล่นในอันนั้นๆได้เลย ถ้าเกิดคุณครูจะพาเล่นนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราต้องการจะส่งไปให้นักเรียนเล่น เดี๋ยวผมขออนุญาตแยกเป็นคลิปต่อไปกันแล้วกัน การส่งแบบไหนนะครับ มีแบบไหนบ้าง ส่งไปในเว็บทำยังไง ส่งแบบลิงก์ทำยังไง ติดตามกันที่คลิปหน้านะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วสร้างทันที ตีเหล็กต้องตีตอนที่มันร้อนๆ และบนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรเท่ากับทำทันที เชิญทำทันที ตีเหล็กต้องตีตอนที่ร้อนๆนะครับ TEACHDENT SHARED ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทั่วจักรวาลในการพัฒนาการสอนของตนเอง และฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent shared ด้วยเช่นกันนะครับ ตามกันต่อที่ episode หน้า น่าสนใจแน่นอน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง คลิปนี้ต้องขอบคุณมาก สวีดัสสวัสดีครับ อย่าลืมไปสมัครและสร้างและนำไปใช้กันนะครับ learningapp.org อีกหนึ่งเว็บไซต์ดีๆสำหรับคุณครูทั่วจักรวาลครับ